ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนอะ ฉันน่ะอิจฉาคุณสองคนจริงๆเลย ช่างเป็นคู่รักที่ perfect อะไรขนาดเนี้ย คุณผู้ชายซื้อของให้คุณผู้หญิงด้วยอะ
อ๋อครับ
เฮ้ย นี่นายจะผลักวิกกี้ทำไมเนี่ย
นี่ตั้งใจจะหักหน้ากันใช่ไหมถึงให้ฉันเป็นคนจ่ายอ่ะ
เปล่านะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น
ไม่ได้ตั้งใจเหรอเธอก็รู้ว่าฉันจนยังจะให้ฉันจ่ายก่อนอีก แล้วนี่ถ้าเงินในบัญชีไม่พอเนี่ย ไม่ได้อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาเหรอฮะโอนเงินมาให้ฉันด้วยนะที่ฉันจ่ายไปอ่ะ
พัดทำไมพูดแบบเนี้ย
พอได้แล้ว ไม่ต้องทะเลาะกันเลย
ยุ่งอะไรด้วยวะ
อ้าวแล้วทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
เย็นนุ่นเธอก็เหมือนกันเป็นอะไรกันนักกันหนาฮะเวลาที่พวกฉันไปไหนเนี่ยก็ชอบตามไปอยู่เรื่อย มันน่ารำคาญรู้ไหม
พัดทำอะไรเนี่ย นี่มันของที่ฉันกับนุ่นซื้อมานะ
ของของพวกเธอพวกเธอก็ถือเองดิ ฉันถือให้จนเมื่อยแล้วเนี่ย ไม่รู้จะซื้ออะไรกันนักกันหนาถ้ารวยมากนักอะก็จ้างคนมาถือไม่ใช่ฉันมาถือแบบนี้ฉันไม่ใช่ขี้ข้าพวกเธอนะ
นี่วิกกี้ฉันถามเธอจริงๆเหอะนะทำไมต้องทนคบอยู่กับอีหน้าจืดนั่นด้วย
เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าฉันรักเขายังไงล่ะ ฉันเลยยอมทุกอย่าง
เนื่องในวันครบรอบ นี่ผมให้
คุณ สวยมากเลยอะ
ผมซื้อให้แล้วก็ใช้บ่อยๆนะที่รัก แล้ว ไหนของขวัญผมล่ะครับ
นี่ค่ะ
นี่คุณได้ยินด้วยเหรอที่ผมบ่นว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะ คุณนี่เป็นแฟนที่น่ารักที่สุดเลยอะ
คุณเองก็เหมือนกันนะคะ ที่รัก
เออวิกกี้ ถ้ามีข้อความจากธนาคารเด้งมาก็ไม่ต้องตกใจนะ ผมถอนเงินเก็บของเราไปซื้อกระเป๋าให้คุณอ่ะ ห้าหมื่นบาท
อะไรนะ นี่คุณถอนเงินเก็บของเรามาซื้อกระเป๋าใบนี้ คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
เอ้า แล้วทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะ ก็มันเป็นเงินเก็บของเรานี่ผมก็ต้องมีสิทธิ์ใช้สิ
แต่เงินส่วนใหญ่ในนั้นน่ะมันเป็นของฉันนะ แบบนี้มันก็ไม่ได้ต่างจากที่ฉันเอาเงินตัวเองมาซื้อของให้ตัวเองเลยสิ
เงินแค่ห้าหมื่นสำหรับคุณแป๊บเดียวก็หาใหม่ได้แล้วจะมาโวยวายอะไรเนี่ย
ไม่ว่าจะเท่าไหร่เนี่ยมันก็คือเงินกว่าฉันจะหามาได้มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะทัศน์แล้วคุณมาทำแบบนี้กับฉันอ่ะมันใช้ได้ที่ไหนล่ะ
นี่คุณจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย ของขวัญผมก็ซื้อให้แล้วจะเอาอะไรอีก
คุณเล่นเอาเงินเก็บของเรามาซื้อเนี่ยจะให้ฉันดีใจได้ยังไง
ถ้ามีปัญหามากนักอะไอ้โทรศัพท์เนี่ย ผมไม่เอาก็ได้ เรื่องมากชะมัด
แกวันนี้กินอะไรดีเป็นเค้กเลมอนไหม ฮัลโหลทัศน์
ฮัลโหลวิกกี้ ผมขอยืมเงินหนึ่งแสนได้ไหมอะ
หนึ่งแสน เงินเยอะขนาดนั้นคุณจะเอาไปทำอะไรคะ
คือแม่ผมต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนอะ คุณช่วยโอนให้ผมด่วนเลยได้ไหมตอนนี้
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวฉันรีบโอนให้เลยนะ
เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้วว่าแค่แกล้งบอกว่าแม่ป่วยเนี่ย มันก็ยอมโอนให้ละ
คุณเนี่ยฉลาดที่สุดเลยนะคะ
โถคุณ ผมมันไม่ได้ฉลาดหรอก อย่างนั้นมันโง่เองต่างหาก
ว่าแต่คุณจะทำแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ล่ะคะ ฉันไม่อยากคบกับคุณแบบหลบๆซ่อนๆแล้วนะ
โถที่รัก อดทนรออีกหน่อยนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย พวกเราจะต้องกลายเป็นคู่รักที่มีความสุขมากที่สุดในโลกเลย
แล้วถ้าอย่างนั้นกินเสร็จแล้วเนี่ยฉันขอไปช้อปปิ้งหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ คุณอยากซื้ออะไรเนี่ย คุณซื้อเลยนะ ถ้าไม่พอเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปขออีวิกกี้ใหม่
ขอบคุณนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันป้อนเค้กให้ดีกว่า อ่า อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวแกจะทำอะไรอ่ะ
ก็โอนเงินให้ทัศน์ไงแกจะห้ามฉันทำไมเนี่ย
โอ๊ย เงินเยอะตั้งขนาดนั้นอ่ะทำไมแกไม่ตรวจดูให้มันดีๆก่อน
แกทัศน์เขารีบใช้เงินนะจะต้องตรวจดูอะไรอีกล่ะถ้าเป็นแม่แกเนี่ยแกไม่อยากให้แม่แกหายป่วยหรอ
เดี๋ยว
โอ๊ยอะไรอีกแก
แกแน่ใจนะว่าแม่ทัดอะป่วยอยู่ หืมอีหน้าจืดกล้ามาหลอกเพื่อนกูเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนุ่น
อะไรอีกวิกกี้นี่แกอย่าบอกนะว่ามันทำกับแกขนาดเนี้ยแกยังรักมันอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ ก็ถ้าแกไปทำอะไรมันตอนนี้อ่ะของที่มันยืมฉันไปเงินที่มันเอาจากฉันไปอ่ะฉันก็จะไม่ได้คืนเลยนะ แกใจเย็นหน่อยสิ
แล้วแกจะทำยังไง
แกพอมีคอนโดสวยๆสักห้องไหมฉันจะซื้อไว้ให้ทัศน์
วิกกี้
เชื่อฉันนุ่น
ฮัลโหลวิกกี้ ฉันถึงแล้วนะ เธออยู่ไหนอ่ะ
คุณขึ้นไปดูก่อนได้เลยนะ ฉันน่าจะไปช้าหน่อยอะ
งั้นเหรอ
คุณทัศน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ห้องตัวอย่างก็ดูสวยดีนะครับ แล้วส่วนกลางก็กว้างมากด้วย ดูแล้วน่าจะสะดวกสบายมากเลยอะครับ
ดูแล้วเนี่ยคุณทัศน์น่าจะชอบที่นี่มากเลยนะครับ
ครับ เป็นคอนโดในฝันของผมเลยก็ว่าได้ครับ
ถ้างั้นคุณทัศน์สะดวกเซ็นสัญญาเลยไหมครับ
เออ คือผมต้องรอแฟนมาก่อนนะครับ ผมแค่มาดูก่อนเฉย
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าคุณวิกกี้อ่ะลงชื่อให้คุณทัศน์เป็นเจ้าของห้องครับ
ๆฮะ จริงเหรอครับ อยู่ๆก็ได้คอนโดฟรีอีโง่เอ้ย
งั้นเซ็นสัญญาเลยไหมครับ
ครับ
ทางเราเนี่ยมีของสมนาคุณให้คุณทัศน์ด้วยนะครับ เชิญเปิดดูได้เลยครับ เดี๋ยวครับ
จะเป็นอะไรนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันอะวิกกี้
ยายเนี่ยมันคงลีลาเด็ดมากสินะ ถึงได้นอกใจเพื่อนฉันไปคบกับยายเนี่ย
นี่แกพูดบ้าอะไรของแกอะ ฉันกับเตยอะเราเป็นแค่เพื่อนกัน พวกแกเข้าใจผิดแล้วก็มากล่าวหากันละสิ
ใช่ทัศน์ทัศน์เธอต้องจัดการแฟนของเธอนะ แฟนเธอลากฉันออกมาโดยที่ฉันไม่ยินยอมแบบเนี้ย อย่างนี้มันเข้าข่ายลักพาตัวนะ
เลิกตอแหลได้ละทัศน์ฉันเห็นกับตาวันที่คุณโทรมาเนี่ยคุณควรที่จะอยู่ที่โรงพยาบาลแต่กลับอยู่กับยายเนี่ย
เออ ฉันกับเตยเราคบกันอยู่ แล้วมันทำไม
พูดออกมาได้หน้าตาเฉยนี่ถามจริงๆเหอะนะโตมายังไงอะถึงได้เลวขนาดเนี้ย
แกหุบปากไปเลย ช่วยไม่ได้นี่หว่า ก็เพื่อนแกมันโง่ให้ฉันหลอกเองนี่นะ
ใช่ ถ้าเพื่อนแกเนี่ยฉลาดได้สักครึ่งหนึ่งของพวกฉันเนี่ย ก็คงไม่โดนหลอกแบบนี้หรอก
ลองคิดดูให้ดีๆนะว่าใครกันแน่ที่โดนหลอก
มันก็ต้องเป็นเธออยู่แล้วนะสิ เพราะว่าตอนนี้ฉันมีทั้งเงินทั้งคอนโด ถ้าไม่ใช่เธอแล้วมันจะเป็นใครที่โดนหลอก
ถ้างั้นทีหลังเวลาจะเซ็นอะไรอ่ะก็แหกตาดูให้มันดีๆหน่อยนะ
ที่หมายความว่าไงอ่ะ
ก็เอกสารที่คุณเพิ่งเซ็นไปเมื่อกี้ มันคือเอกสารที่ยกสมบัติของคุณทั้งหมดให้ฉัน
อะไรนะ
อะไร
ทีเนี้ยแกก็ไม่เหลืออะไรละ เชิญพวกแกสองคนเนี่ยไปกัดก้อนเกลือกินแล้วก็พอดรักกันให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
โอ๊ยไอ้ทัศน์ทำไมแกถึงโง่ขนาดนี้เนี่ย ถ้าแกจะไม่มีเงินแบบเนี้ย ฉันไม่ยอมทนอยู่กับแกหรอกนะ ฉันไม่ยอมกัดก้อนเกลือกินกับแกหรอก
อะไรอะเตย ไหนบอกว่าเรารักกันไง
รักเหรอ รักแล้วมันกินได้ไหมล่ะ ฉันไม่ยอมทนอยู่กับคนจนๆแบบแกหรอกนะ
เดี๋ยวสิเตย เตย
อืมเดี๋ยวสิ เรายังคุยกันไม่จบเลยนะ
อะไรอีกอะ แค่พวกเธอสองคนพังชีวิตฉันยังไม่พออีกเหรอ จะเอาอะไรจากฉันอีกฮะ อ๋อ หรือว่าอยากจะขอโทษฉัน แต่ว่าตอนนี้มันคงสายไปแล้วมั้ง
ใครจะอยากขอโทษคนเร็วๆแบบคุณคะ
งั้นจะรั้งฉันไว้ทำไม ฉันจะไปง้อเตย
ก่อนจะไปเนี่ยช่วยถอดของที่ฉันซื้อให้ด้วยนะ
พอใจยัง
ยังไม่หมด
ดีแล้วแหละที่แกอะเลิกกับไอ้ผู้ชายคนนั้นไปได้อะ คนอย่างแกอะไม่เหมาะกับผู้ชายต่ำๆแบบนั้นหรอก
อืมขอบใจแกมากเลยนะ ถ้าไม่ได้แกอะฉันคงหน้ามืดรักผู้ชายแบบนั้นอยู่อะ รักแกว่ะเพื่อนรัก ไปหาส้มตำกินกันดีกว่าปะ
วิเอาฉันอยากกินข้าวเหนียวเต็มถุงแล้วอะ